สวัสดีครับผมครับ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับผมวันนี้นะฮะ เราจะมาดูตัว Next Ranger นะฮะตัวนี้เป็นสี่ประตูครับผมฮะแต่งแบบครบชุด นะครับ ตัวนี้โอ้โห แต่ดูมืออาจจะดูมืดนิดนึงนะพี่เพราะว่ารถมันเป็นสีดำอะครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อแม็กนะฮะแล้วก็ใส่สกู๊ปข้างบนนะครับ ดูดีเลยครับผมนะฮะสำหรับตัวนี้นี่ติดสติกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้เราสามารถจะเลือกเองได้ครับผมนะฮะแล้วก็จะมีราวหลังคาให้นะครับ ตัวนี้แต่งให้ครบชุดเลยครับผมนะฮะนี่ นี่เลยมี ซุ้มล้อให้แล้วก็ นี่เลยครับผมนะฮะ roll bar roll bar แล้วก็มีแถมให้นะครับผมนะฮะเสริมด้วยตะกร้าข้างบนครับผมนี่ตะกร้าไว้ใช้ของครับผมนะฮะสำหรับตัวนี้นี่ สวยงามมากครับผมนี่จะมีโอ้โหนี่มาด้านหลังเลยครับผมฮะ ด้านหลังนี่ก็จะมีตัวการชนท้ายแบบเหล็กด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งจะทำให้แข็งแรงและก็ดูดี ดูดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ตัว เอส แอล ที ตัวนี้ครับผมนะฮะราคาตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคามันจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับสำหรับสำหรับตัวนี้ครับผมนะฮะ ล้อแม็กก็เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าเพื่อนๆสนใจติดต่อบังรุจได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับบังรุจจัดให้เลยครับผมนะฮะตัวนี้นี่สงกรานต์เราก็ไม่ต้องไปไหนนะครับผมสงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนเลย นี่เรามารีวิวรถให้ดูเลยครับผมนะฮะตัวนี้ก็รอรอ ลูกค้ามารับรถพรุ่งนี้นะครับสำหรับตัวนี้ครับผมนะฮะ สนใจยังไงก็ติดต่อเบอร์บังรุจได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 แปด ครับผมนะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ